นะครับไม่ได้นะขาดเลยนะครับ น็อตขาดเลยนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันแรงบิดมันเยอะนะ หยุดแล้วนะครับ10โอ้ยสบาย อันนี้มันยันแล้วนะครับน็อตมันยาวกว่ากล่องเนาะ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเป็นไขควงคลัตช์ 16.8 โวลต์นะครับผมของNANWEIนะรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น2ระบบนะ ก็คือสามารถที่จะนำไปไขน็อตได้นะครับแล้วก็นำไปใส่หัวที่เป็นดอกสว่านได้ด้วยนะครับผม ครับซึ่งเจ้าไขควงรุ่นนี้นะครับก็จะมีชื่อรุ่นนะครับว่า 3D52 นะครับเผื่อเพื่อนๆท่านไหนนะที่กำลังมองหาข้อมูลอยู่นะครับจะได้ นำไปเปรียบเทียบหรือว่าตัดสินใจได้นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะผมซื้อมาใช้ของผมเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวในเรื่องของรายละเอียดต่างๆให้ฟังนะครับผม นะครับโอเคยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกล่องรุ่นนี้นะครับจะมาเป็นแพ็กเกจสีดำแบบนี้นะครับพอเปิดออกมาปุ๊บนะครับ นี่ก็เป็น ภายในกล่องเขาเนาะซึ่งในเซตนะครับที่ผมสั่งมานะก็จะเป็นเซตที่มีแบตเตอรี่1ก้อนนะแล้วก็ ที่ชาร์จที่เป็นแท่นแบบนี้นะครับ1อัน นะส่วน accessory นะก็จะมีเป็น เหล็กปิดท้ายนะแล้วก็มีดอกมาให้3อันนะครับผมซึ่งแพ็กเกจพวกนี้นะเพื่อนๆสามารถไปเลือกได้นะว่าอยากจะได้แบต2ก้อนแบต3ก้อนนะครับหรือว่าจะเป็น accessory เป็นดอกสว่านอะไรเพิ่มมาก็อันนี้ก็ไปเลือกเอาตามใจชอบได้เลยแต่แพ็กเกจที่ผมซื้อมาคือผมต้องการแค่นี้นะครับผมก็เลยสั่งเป็นเซตนี้มานะครับผมครับในกล่องนะครับเขาก็จะมีเป็น เจ้าไขควง ให้1อันนะนี่ครับเป็นไขควงไฟฟ้าแบบนี้ให้1อันนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็สามารถใช้ได้2ระบบทั้งเจาะแบบนี้นะครับแล้วก็ แบบเป็นคลัชนะครับเนี่ยนะครับสามารถปรับระดับของ น้ำหนักได้นะครับว่าต้องการให้มันหมุนฟรีน้ำหนักเบอร์ไหนนะเนี่ยครับปรับได้21เบอร์นะครับ พอถึงเบอร์นี้ปุ๊บนะครับมาตรงนี้ปุ๊บก็คือไม่ฟรีแล้วนะครับก็คือไข แบบล็อกเลยนะครับแล้วก็ไขสุดตรงนี้ก็คือจะเป็นเอาไว้ใช้กับดอกสว่านนะครับผมนะครับก็อันนี้เป็นตัวปรับของเขานะครับ แล้วก็มีไฟตรงนี้นะครับมีไฟข้างหน้าด้านข้างก็จะมีบอกระดับแบตเตอรี่นะครับซึ่งแบตเตอรี่เขาจะไม่มีบอกระดับแบตให้นะต้องมาดูที่ตัวเครื่องตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มกดนะเอาไว้เลือกทางนะครับหมุนซ้ายนะครับหมุนขวาอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น nameplate ของเขาตัวนี้นะครับจะ มีรอบนะครับ มันจะมี2เกียร์นะครับ เกียร์เนี่ยมันจะอยู่ข้างบนเกียร์1กับเกียร์2เนี่ยนะครับ สามารถ ผลักได้นะครับเนี่ยเกียร์1กับเกียร์2นะครับ ซึ่งเกียร์1เนี่ยนะครับจะใช้รอบอยู่ที่0ถึง550นะ ส่วนเกียร์2ก็จะได้0ถึง2,000 รอบนะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะไปใช้ ไขน้ำหนัก เยอะหรือน้อยนะ ถ้าเอาไปใช้ในงานหนักๆนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นเบอร์1นะครับ รอบช้าหน่อยนะครับ ก็จะได้ torque เยอะนะครับ ถ้าเราใช้เป็นเบอร์2นะครับ เราก็จะได้รอบเยอะ แต่จะได้กำลังน้อยนะครับ ก็จะกลับกันนำไปปรับใช้เลือกกันได้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านท้ายนะครับ ก็จะมีรูระบายลมตรงนี้ ซึ่งสามารถระบายลมได้ดีทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะว่าลมมันออกมาแรงมากเลยข้างๆนี้เวลาเราใช้งานนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับจะเป็นมอเตอร์แบบ brushless แล้วนะครับ ไม่มีแปรงถ่านแล้วนะครับ ใช้ได้แบบว่าเนียนๆเลยนะครับ นี่ครับหน้าตาก็โอเคทีเดียวนะไม่ขี้เหร่นะ ด้ามจับตรง grip ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุที่เป็นเหมือนกับเป็นยางอะนะครับเนี่ยเป็นยางหมดเลย ถ้าเราเอามือจับเราจะรู้สึกเลยว่ามันนุ่มนะครับเนี่ยนะครับ ส่วนรหัสรุ่นนะครับก็จะเขียนตรงนี้ยี่ห้อ NANWEI นะ แล้วก็เป็นรหัสรุ่นก็จะเป็นNW-S5122H นะครับนี่นะครับ แต่ข้างกล่องมันเขียน 3D52 นะ อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆตัวแบบชัดๆอีกครั้งนะครับ อันนี้ด้านข้างนะ ข้างซ้ายของตัวเครื่องนะครับ งานดีทีเดียวนะครับผมนะครับ อันนี้ด้านท้ายเขานะครับ ด้านท้ายเขาเนี่ยจะมีฝาปิด นะครับ แล้วก็มีน็อตล็อก4ตัวนะ มีรูระบายความร้อนด้านข้างตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็อันนี้ด้านข้างนะครับ เนี่ยนะครับไว้ปลดดอก นะครับเป็นปลดไวนะครับ มีไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็มีบอกระดับแบตนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็ตัวเครื่องก็จะประมาณนี้เลยครับต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยนะครับ เขาจะเป็นคนละเวอร์ชั่นกับตัว 16.8 โวลต์ตัวเก่านะครับ คือใส่กันไม่ได้นะครับเนี่ยอันนี้คือเป็น 16.8 โวลต์นะครับ เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ เป็นเวอร์ชัน B ของเขานะครับเนี่ยนะครับ รหัสแบตก็จะเป็น NW-4H25 นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นขั้ว4ช่องขั้วมันจะมาอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ จะมีขั้วบวกขั้วลบอยู่นะครับสองข้างนะซ้ายกับขวานะครับ รหัสแบตจะเป็นBY นะครับ -TH -JY -25J09 นะ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นแบตของ 16.8 โวลต์ตัวเก่านะ เราจะเห็นได้ว่ามันใกล้ๆเคียงกันเลยนะครับ แต่เป็นของตัวที่เป็นอุปกรณ์ที่เป็น brushless เนี่ยมันจะมีขอบตรงนี้สีแดงเพิ่มขึ้นมา ใส่กันไม่ได้นะครับ แต่ที่ชาร์จที่เป็นสายยังคงใช้ด้วยกันได้ แต่ว่าแท่นชาร์จนะครับไม่สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ ใส่กันไม่ได้นะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้แบตรุ่นเก่าอยู่นะครับของNANWEIหรือว่าจะเป็นของแบรนด์อื่นที่แบตแบบนี้อยู่นะ ไม่สามารถนำมาใช้ด้วยกันได้นะครับ ฝากไว้เป็นข้อมูลนิดนึงนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ซื้อมาแล้วคิดว่าแบตใช้ด้วยกันได้นะใช้ไม่ได้นะครับทั้งที่ชาร์จแล้วก็ทางแท่นชาร์จนะแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ไม่สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับโอเคนี่ก็ไปในส่วนของแบตเตอรี่นะแต่ว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีความจุที่ 2,000 มิลลิแอมป์นะอันนี้ก็เท่ากันนะครับผมนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของตัวแท่นชาร์จนะครับเนี่ยแท่นชาร์จจะเป็นรุ่นใหม่เป็นแบบนี้มันจะเป็นเขี้ยวโผล่ขึ้นมานะครับถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับเขี้ยวมันจะอยู่ข้างๆแบบนี้เนี่ย มันนี้เป็นรุ่นเก่านะครับเนี่ยเป็นแบตรุ่นใหม่นะครับก็มีไฟเหมือนกันดวงหนึ่งตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็จะมีตัว เว้าไว้ให้นะเอาไว้ให้เราไปเจาะยึดน็อตแล้วก็แขวนกับผนังได้นะครับ ตรงนี้เนาะ นะครับส่วนรหัสของแท่นชาร์จก็จะเป็น DW-4FC1 นะครับนี่ นะครับตัวนี้จะเป็นแท่นชาร์จแบบ1แอมป์นะครับเท่ากันสเปคมันเท่ากันแหละแต่ว่าตัวซ็อกเก็ตมันไม่เหมือนกันนะครับระหว่างรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะ อันนี้ก็ต้อง ดูให้ดีนะครับเพราะเดี๋ยวซื้อไปแล้วใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับเผื่อว่าเพื่อนๆท่านไหนจะไปซื้อแต่ตัวมันอย่างเงี้ยเราไม่มีแบตรุ่นใหม่ก็คือใช้ไม่ได้นะครับผมนะครับ ครับต่อมาอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้นะครับก็จะมีในชุดเนี่ยผมสั่งมาเป็นชุดที่มี หัวไขควงมาให้3อันแบบนี้ ก็จะมีเล็กกลางใหญ่นะครับยาวแบบนี้3อันนะครับครับแล้วก็จะมีในส่วนของเหล็กปิดท้ายนะตัวนี้นะครับเป็นชุดของเขาเลยนะครับซึ่งเอาเหล็กอันนี้ไปปิดด้านท้ายของเครื่องได้นะครับเนี่ยปิดด้านท้ายตรงนี้นะครับ ปิดด้านท้ายของเครื่องได้นะครับแล้วก็ ในคู่มือนะเขาเคลมไว้ว่าไอ้ตัวนี้มันสามารถเอาไปแบบเหมือนกับคล้ายๆเป็นค้อนอะเอาด้านท้ายเนี่ยไปตอกตะปูได้ด้วยนะแต่ส่วนตัวผมคงไม่ได้เอานำไปใช้แบบนั้นนะผมใส่ไว้แค่กันมันกระแทกนะครับแล้วก็ไปโดนในส่วนของท้ายมอเตอร์หรือว่าใบพัดข้างในนะครับกลัวมันจะแตกเนาะนะครับไอตัว protect ตัวนี้นะมันก็จะมีตัวซ็อกเก็ตนะเนี่ยครับเป็นซ็อกเก็ตแบบนี้นะครับที่เอาไว้ให้เราเก็บในส่วนของดอกสว่านได้ด้วยนะเนี่ยครับอันนี้ผมชอบมากเลยนะนะครับมันจะเอาไว้ใส่แบบนี้ เนี่ยครับใส่แบบนี้ นะครับอยู่ท้ายแบบนี้แล้วก็เอาดอกสว่านเก็บเสียบได้เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูด้วยนะว่าประกอบเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าอันนี้คือเดิมๆของเขานะยังไม่มีเหล็กปิดท้ายก็ยังหล่อเลยนะเห็นไหม นะครับ แต่เวลาเปลี่ยนคือเราต้องเปลี่ยนตัวท้ายด้วยนะเขาจะแถมท้ายมาให้เราอีกอันหนึ่งครับอุปกรณ์ทั้งหมดก็จะมีเพียงเท่านี้นะที่ผมรีวิวให้ชมไปเบื้องต้นนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองใส่แบตให้ดูก่อนนะครับ ว่าใส่แล้วเวลากดแล้วเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับลักษณะการหมุนเป็นยังไงเนาะนะครับเวลาเราใส่แบตนะครับก็คือหยิบมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็สวมไปด้านท้ายเครื่องได้เลยนะครับมันก็จะมีตัวล็อกนะเวลาเราถอดให้เราบีบตรงนี้นะครับสองข้างนะบีบแล้วก็ดึงนะครับออกมาได้เลยนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับคือผมว่ามันตัวเล็กดีอะน่ารักดีนะครับเนี่ย จับถนัดมือมากๆนะครับเนี่ยแล้วเวลาเรากดมันก็จะมีระดับไฟบอกตรงนี้นะครับ ตอนนี้แบตเต็มอยู่นะครับเนี่ยเรากดให้มันติดทีนึงมันก็จะขึ้นแบตขึ้นมานะครับ เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือเป็นปุ่มปรับนะครับให้หมุนซ้ายนะครับ กดตรงนี้ นะครับมันก็จะหมุนขวาหรือว่าไขเข้านั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆกดตั้งแต่เริ่มสตาร์ทเลยนะสังเกตตัวนี้ที่หมุนนะครับ อันนี้คือหมุนช้าสุดนะครับ หมุนช้าสุดนะครับ อันนี้คือเกียร์1นะเดี๋ยวเกียร์2ให้ดูนะครับเกียร์2ก็จะหมุนเร็วขึ้นนะครับ เนี่ยหมุนเร็วไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวใบพัดตรงนี้นะเนี่ยครับ มันจะมีลมออกมาเนี่ย คือถ้าเกิดว่า เราเอามือไปอังตรงเนี้ยนะครับเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันเหมือนแบบมีลมพุ่งออกมาเลยนะต้องใช้คำว่าพุ่งเลยนะมันแบบเนี่ยมันพุ่งออกมาเลยอ่ะนี่ครับเดี๋ยวผมจะใช้กระดาษแผ่นนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะกดให้ลมมันพัดไปนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าลมมันแรงขนาดไหนนะเวลามันระบายออกมานะ เนี่ยครับ อันนี้เบอร์1เองนะครับถ้าเบอร์2นี่แรงกว่านี้นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวเลยนะเรื่องความร้อนนะครับมันลมมันระบายแรงมากนะครับเนี่ย นะครับ ก็เสียงก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมกดทีละ step ให้ดูก่อนนะครับอันนี้เบอร์1นะอันนี้คือกดสุดนะครับ นะครับแล้วก็เบอร์2นะครับ ลมแรงมาก นี่ครับเบอร์2นะครับ ก็เสียงก็จะประมาณนี้เลยนะครับถามว่า นิ่งไหมผมว่า มันก็นิ่งดีนะ แต่คือผมตินิดเดียวนะถ้าเกิดว่า เขาทำรุ่นนี้นะให้มันหมุนได้ช้ากว่านี้นะหมายถึงว่าตอนที่เราเริ่มกด ให้มันสตาร์ทนะครับให้มันแบบ หมุนช้ากว่านี้สักครึ่งหนึ่งนะผมว่าสวยเลยอะ่ะคือเวลาบางทีเราไขน็อตเนี่ย นะครับแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรดีมันอาจจะ ออกสตาร์ทเร็วไปนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันมีตัวระบบคลัตช์ตรงนี้อยู่นะครับให้เราปรับตั้งได้นะครับถ้าเรา ใส่ในส่วนของดอกเข้าไปแล้วเราไปไขปุ๊บเนี่ยเราตั้งไว้เบอร์อ่อนก่อนนะครับแล้วเราค่อยๆไล่ให้มันแก่ขึ้นมาให้มันแบบแข็งขึ้นมานะเวลาเราใช้งานนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาถอดท้ายแล้วก็เดี๋ยวใส่ตัว option เสริมอันนี้เข้าไปนะครับ โอเคครับวิธีถอดก็ง่ายเลยครับในชุดนะครับเขาจะให้เป็นไขควง torque มาแบบนี้เราก็เอาไขควงนี้นะมาไขที่ตัวด้านท้ายของเครื่องนะครับก็คือว่าไขออกนะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับอย่างนี้เนาะนะครับ เราแค่หมุนสกิด ให้มันหมุนได้ก่อนนะครับแล้วเราค่อยหมุนออกมาเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้ไขน็อตออกมาหมดแล้วนะครับแล้วเราก็ทำการเปิดฝาตรงนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับค่อยๆโยกนะครับ ค่อยๆโยกนะครับมันจะเปิดออกมาได้ นี่นะเปิดแล้วนะครับก็คือฝาท้ายนะครับตรงนี้มันจะมีบ่าที่เอาไว้รับลูกปืนนะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะมีลูกปืน นะครับอยู่ข้างในเนาะนะครับเพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นมอเตอร์ brushless เนาะนะครับแล้วก็เปิดแบบนี้แล้วอย่าไปกดเล่นนะครับให้เราเอาฝาเนี่ย นะครับออกแล้วก็ใส่ฝาตัวนี้เข้าไปแทนนะครับมันก็จะมีรูลูกปืนเหมือนกันนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เอาน็อตนะมาไขกลับเข้าไปได้เลยนะครับ ต้องกดก่อนนะเอามือยันท้ายนิดนึงนะครับ ให้มันลูกปืนมันเข้าไปในบ่าข้างในนะครับคือชุดน็อตนะเราต้องใส่ของเขาด้วยนะน็อตที่เขา แถมมากับตัวอุปกรณ์เสริมเนี่ยมันจะยาวกว่ากันนิดนึงนะเพราะฉะนั้นน็อตเก่าเราจะใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะต้องเอาไปยึดกับตัวนี้อีกทีนะครับไอตัวแผ่นเหล็กปิดหลังอันนี้เพราะว่ามันมีความหนาเนาะนะครับเขาเลยต้องให้น็อตยาวขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะทีนี้นะครับไอตัวแผ่นปิดหลังเนี่ยมันสามารถเลือกได้ว่าจะให้ตัวเกี่ยวด้านนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้เกี่ยวกับเข็มขัดนะครับเวลาเราขึ้นที่สูงเราไม่อยากถือเราเอาไปคล้องกับเข็มขัดได้นะครับเราก็เลือกเอาว่าเราถนัดขวาหรือซ้ายถ้าเราถนัดขวาก็เอาเกี่ยวไว้ซ้ายนะครับมันก็จะอยู่ข้างนี้นะครับถ้าเราถนัดซ้ายก็เอาไว้ขวาแบบนี้ นะครับมันก็จะเกี่ยวด้านซ้ายตรงนี้ทีนี้ก็เลือกเอานะครับว่าต้องการให้อยู่ฝั่งไหนเนาะแต่ผมถนัดขวานะครับผมก็จะเอาไว้ ตรงนี้ไว้ข้างซ้ายนะครับผมแล้วก็เอาน็อตที่เขาให้มานะครับที่มันยาวกว่าเดิมเนี่ยนะครับใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวผมให้สังเกตนิดนึงนะครับว่าฝาหลังอันเก่าเนี่ยมันจะมีบ่าตรงนี้นะครับที่มันยุบเข้าไปนะครับแบบนี้นะครับเนี่ยที่มันยุบเข้าไปตรงเนี้ย นะครับทีนี้ฝาใหม่ตรงเนี้ยมันไม่มียุบครับมันจะเต็มขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับมันทำให้เวลาที่เรายึดเจ้าตัวฝาปิดท้ายเนี่ยนะครับแล้วมันแนบสนิทแล้วมันแข็งแรงกว่าเนาะเขาเลยต้องเปลี่ยนฝานะครับผมก็จะเปลี่ยนฝาไปด้วยแล้วก็น็อตนะครับครับพอเรากวดเข้าไปเสร็จแบบนี้แล้วก็ไขแน่นได้เลยนะครับไม่ต้องแน่นมากนะเอาแค่แบบตึงมือนะครับพอมันเข้าแล้วก็ขันไปอีกนิดนึงก็พอนะครับเนี่ยเข้าอย่างนี้แล้วก็ขัน เดี๋ยวไปอีกนิดนึงก็พอเพราะว่าตัวล็อกอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นพลาสติกนะครับมันไม่ใช่เป็นเหล็กนะไม่ต้องไปไขแน่นนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับก็จะเป็นท่าแบบนี้นะครับ นี่อันนี้ยังไม่สวยนะเดี๋ยวเราติดตรงนี้เข้าไปนะสวยเลยนะครับ เดี๋ยวลองใส่ถ่านดู นะครับ ลมก็ยังออกได้เหมือนเดิมนะครับลมมันจะขึ้นมาข้างบนนะครับเนี่ย ตัวลมก็ยังออกได้เหมือนเดิม จากนั้นนะครับก็เอาตัว ล็อกอันนี้มาใส่นะครับอันนี้เป็น option เสริมเขาแล้วนะครับ ในชุดเขาก็จะให้เป็นน็อตสีดำๆแบบนี้มาอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีหกเหลี่ยมให้ด้วยนะแล้วก็เอาหกเหลี่ยมนะขันกลับเข้าไปได้เลยนะครับเสร็จแล้ว นี่ครับท่าก็จะอยู่แบบนี้ เก็บไว้ข้างๆได้แบบนี้เห็นไหม คือมันก็สะดวกดีอ่ะเวลาเราพกขึ้นไปเราอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะอาจจะเปลี่ยนดอกพวกนี้ให้เป็นดอกสว่านก็ได้นะครับเนี่ย แล้วก็ไม่ต้องพกหลายอันครับเนี่ยนี่ครับ เนี่ยครับก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ลมอะไรก็ยังคงออกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ผมลืมบอกไปนิดนึงว่าเจ้าเครื่องรุ่นนี้นะครับมีน้ำหนักการไขนะครับอยู่ที่45นิวตันเมตรนะก็คือขันได้แรงสุด45นิวตันนะครับผมนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วสวยเลยนะครับพอเวลาใส่ option เข้าไปแล้วมันดูสวยกว่าเดิมเยอะเลยนะ นี่ครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองใช้งานจริงๆกันดูว่าเป็นยังไงเนาะนะครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็จะมาลองกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองน็อตสัก3ตัวนะอันนี้เป็นน็อตเกลียวปล่อยนะครับเดี๋ยวจะขันไม้อันนี้มันเป็นไม้โครงนะครับเป็นไม้แบบเนื้อเขาเรียกอะไรเดี๋ยวไม้เนื้อแข็งครับเนี่ยแข็งมากเลยนะไม่ใช่เป็นไม้แบบนี้นะครับอย่างเงี้ยจะนิ่มนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยคือเป็นไม้แข็งมากนะเดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัวเล็กๆก่อนนะครับแล้วก็ปรับ torque เป็นเบอร์1นะครับ แล้วก็ ปรับ speed เป็นเบอร์1ด้วยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับอันนี้ นะครับ เนี่ยอันนี้คือเบอร์1นะครับเนี่ยอันนี้คือ torque เบอร์1นะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยเวลามันได้น้ำหนักเขาจะกระแทกนะเนี่ยมันจะไม่ไปแล้วครับ นะครับถ้าเราต้องการให้ขันแน่นกว่านี้เราก็ต้องปรับขึ้นมานะครับเป็นเบอร์3นะ3ก็ยังไม่เข้านะ4นะครับ นะครับลองปรับขึ้นมาหน่อยสัก9นะครับ นี่ครับ หวานแล้วนะครับ เนี่ยมันก็จะต้องค่อยๆปรับนะครับเนี่ย ครับ ต้องค่อยๆปรับนะมันแรงเยอะอยู่นะครับน้ำหนักเขาเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวลองเป็น น็อตสีดำแบบนี้นะครับ จริงๆปรับไว้เบอร์5ผมว่าก็เหลือพอแล้วครับเนี่ยนะครับ เนี่ยเบอร์5ยังไม่ลงนะเนี่ยสังเกตได้ว่าน็อตหัวมันยังไม่จมถ้าอยากให้จมก็ปรับไปอีกนะครับแต่จริงๆต้องเอาสว่านนำก่อนนะครับ เนี่ยเบอร์7เบอร์8นะครับเบอร์9เนี่ย9ก็ไม่เข้านะเนี่ยมันหยุดละ10นะครับ เนี่ย11ขยับอยู่นะนิดนึงนะ15 15เข้าแล้วครับ เนี่ย15เข้านะแล้วผมลองปรับ ให้มันเป็นเบอร์21ไปเลย นะครับไม่ได้นะขาดเลยนะครับ น็อตขาดเลยนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันแรงบิดมันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใช้ อาจจะต้อง ใช้ความคุ้นชินนิดนึงนะว่าเดี๋ยวให้เราเคยใช้เบอร์ไหนอยู่นะอย่าไปปรับเยอะๆนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยน็อตขาดแน่นอนนะครับเนี่ย นี่ขนาดแค่45นิวตันนะน็อตยังขาดเลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาลองน็อตตัวใหญ่ดูนะครับอันนี้คือผมจะไม่เจาะนำเลยนะครับผมอยากรู้ว่าน้ำหนักหรือว่าแรงเขาจะมีขันเยอะขนาดไหนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวก็จะขันน็อตตัวนี้ลงไปเลยนะครับเดี๋ยวขอให้มันกินนิดนึงก่อนจริงๆมันต้องเจาะรูนะแต่นี้คือผมไม่เจาะนะครับ หยุดแล้วนะครับ15เนาะ19นะครับ21นะครับเนี่ยถ้าเป็นไขควงคัดมันจะ สู้ไขควงกระแทกไม่ได้นะครับเนี่ยเวลามันติดมันก็จะกระแทกไม่ไปนะครับเนี่ยอันนี้คือเบอร์สุดแล้ว เข้าไปได้แค่ครึ่งตัวนะครับ ก็รีวิวตามจริงนะผมไม่อวยนะครับ อันนี้คือปรับแบบไม่มี torque นะครับ ก็ยังได้อยู่นะ แต่ว่าน็อตมันจะเสียนะครับ เนี่ยน็อตมันจะหัวเสียนะครับ มันไขได้แต่ว่าหัวน็อตจะไปก่อนนะครับถ้าเกิดใช้เป็นงานหนักๆแบบนี้ผมไม่แนะนำไขควง torque นะแนะนำเป็นไขควงกระแทกดีกว่าเพราะว่าเวลาที่ตัวน็อตมันสุดแล้วเนี่ยนะครับมันจะใช้วิธีการกระแทกเอานะครับจะทำให้หัวน็อตเนี่ยมัน ถนอมกว่านี้นะมันจะไม่โทรมแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองขันออกดูครับเพราะว่าขันได้แค่นี้จริงๆไม่เข้าแล้วนะครับหัวจะหวานเอาละนะครับนี่ครับอันนี้ก็ออกอยู่ นะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดเราปรับมาตรงเนี้ยตรงที่มีขีดตรงๆอันนี้ก็คือไม่มี torque นะครับ ก็คือใช้ไขตรงเลยนะครับ โหแรงมันดีเหมือนกันนะครับแต่ไม่เหมาะกับงานขันแบบแน่นๆแบบนี้นะถ้าแน่นแบบนี้ต้องใช้เป็นไขควงกระแทกนะจะดีกว่านะครับ นี่ครับ หัว มันแรงมากเลยอ่ะหัวเสียหมดนะครับ ครับเมื่อสักครู่นี้เราไปลองกับไม้ไปแล้วนะเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของหัว ไขควงนะที่เขาแถมมาให้ก็ยังอยู่ในสภาพที่โอเคอยู่นะครับยังไม่บิ่นยังไม่อะไรนะครับแต่ทีนี้ผมจะใช้เป็นน็อตเกลียวปล่อยปลายสว่านนะครับนะเผื่อเพื่อนๆท่านไหนอยากซื้อเอาไป มุงเมทัลชีตหรือว่าเอาไปยิงสังกะสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวมาลองให้ดูนะครับแต่จะใช้เป็นเหล็กประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะลองเอาตัวนี้ยิงดูนะครับเดี๋ยวผมลองเอาตัวเล็กดูก่อนนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวยิงเหล็กกล่อง 1.5 นะก็ ปรับ torque ไว้ที่เบอร์ 17 นะตอนนี้นะครับ ลองดูก่อนนะครับ โอ้ยสบายนะครับ17ยังเหลือนะครับลดหน่อยนะครับเดี๋ยวลองเอาน็อตตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะเป็นตัวนี้นะครับ นะเดี๋ยวก็จะเจาะไปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้มันยันแล้วนะครับน็อตมันยาวกว่ากล่องเนาะนะครับสบายเลยนะครับ ผมใช้แค่เบอร์15เองนะครับ ถือว่าโอเคทีเดียวนะ ใช้ได้อยู่นะครับตัวเล็กครับก็ใช้งานได้ดีเดียวนะนี่นะครับ เอามาลองให้ดูนะครับแต่ผมไม่มีดอกที่เป็นดอกสว่านนะครับถ้าเป็นดอกสว่านเราต้องปรับตรงเนี้ย ตัวหัวมันเนี่ยนะครับมาที่ตัวสว่านนะครับผม นี่ก็ไปเลือกใช้เอานะนี่ผมสาธิตให้ดูคร่าวๆนะว่ามันใช้งานประมาณไหนนะครับผมมีไฟมีอะไรด้วยนะเห็นไหมนะครับ นี่บอกแบตนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับรีวิวเจ้าตัว NANWEI นะครับ 3D52 ตัวนี้นะหรือว่าเป็นไขควงคลัตช์ไร้สายนะครับ นี่นะขนาดความแรงอยู่ที่ 45 นิวตันนะครับก็ใช้งานได้ดีทีเดียวตัวเล็กๆนะครับแต่ว่าชอบตรงเนี้ยนะครับมันเท่ดีนะ <laughs> มันมีตัวเก็บ นะครับเอาไว้เก็บดอกเก็บอะไรนะครับเวลาถอดก็อย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้ แล้วก็มาเก็บตรงนี้ได้นะครับนี่เหมือนลูกกระสุนนะครับเนี่ยเหมือนเติมเข้าไปนะครับสวยทีเดียวนะครับก็ประมาณนี้เอามารีวิวให้ชมเป็นข้อมูลนะ กับเพื่อนๆที่กำลังมองหานะครับเกี่ยวกับไขควงคลัตช์รุ่นนี้อยู่นะครับเผื่อจะเอาไปเป็นข้อมูลแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นได้นะครับยังไงก็ฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะครับผมแล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับ สวยเลยนะ